ครูเบส ประธานสภาศิลปินสร้างสรรค์สังคม ผนึกกำลังภาครัฐ เอกชน จัดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2568 สภาศิลปินสร้างสรรค์สังคม และเซ็นทรัลรามอินทรา องค์กรหลักของการจัดงาน ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงศึกษาธิการ กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรุงเทพมหานคร สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สภายุวพุทธิกสมาคมแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์ สภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย สมาคมส่งเสริมเอกลักษณ์ของชาติ และองค์กรภาคีเครือข่าย รวมพลังสร้างงานเพื่อเด็กและเยาวชน จัดงานเชิดชูเกียรติแห่งปี เยาวชนและบุคคลต้นแบบ Best Young Award และทัพนักแสดง Best Artist Award 2025 ณ ลานกิจกรรมชั้น 4 เซ็นทรัลรามอินทรา
เป็นการประกาศรางวัล Best Artist Award 2025 นะคะ ซึ่งเรามีบุคคลในวงการบันเทิงนะคะ แล้วก็คนที่มีชื่อเสียงมากมายนะคะ มารับรางวัลค่ะ อาทิผู้สร้างชื่อเสียงให้กับสังคมเนาะ และกับประเทศชาติก็คือคุณกันจอมพลังค่ะ แล้วก็ซีรีส์วายแห่งปีก็จะเป็นทีมจากบอสแคสเรื่อง The Reset ค่ะ เราก็มีนักแสดงหน้าใหม่จากช่องเจ็ดสีเพียงนาวาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของนักแสดงในวันนี้ที่เข้ารับรางวัลค่ะ
ค่ะก็รู้สึกต้องขอบพระคุณก่อนนะคะ Best Artist Award 2025 ที่ได้มอบให้กับ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาว ก็เป็นความภูมิใจของตัวพี่หน่องผู้สร้าง แล้วก็นักแสดงทุกๆคนผู้กำกับค่ะ ก็ถือเป็นกำลังใจดีๆ ที่ได้มอบให้ค่ะ ก็ขอบพระคุณค่ะ
ผมดีใจมากเลยครับ ถ้าในเวลานี้เนี่ยสิ่งที่ ผมเชื่อใน part ของการที่ผมเป็นคนออกไปช่วยสังคม แล้วก็ทำงานอย่างหนัก แล้วก็วันนี้ก็มี feedback กลับมานะก็ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าผมอยากจะหยุดอยากจะพัก นะครับ การที่ผมได้รางวัลนี้เนี่ยมัน เหมือนเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆในเวลาที่คนเรารู้สึก ไม่สบายใจ แล้วเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ผมเนี่ยอยากกลับไปทำอีกเลยเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำ มีคนเห็นนอกจากบางคนมีคนว่าแล้วก็มีคนที่เขาเห็นในสิ่งที่ผมทำแล้วก็อยากจะเชิดชูอยากจะสนับสนุนในสิ่งที่ผมทำขอบคุณมากๆที่เห็นในผลงานอยากกลับไปทำอีกเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับที่กรรมการทุกท่านนะครับมอบรางวัลนี้ให้กับเรานะครับผมก็รู้สึกตื้นตันใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่ารางวัลนี้ก็เป็นรางวัลแรกของพวกเราด้วยครับแล้วก็อยากจะยินดีกับทุกคนเลยครับที่ได้รางวัลในวันนี้ครับ
ก็ ผม ขอบคุณทุกๆคนครับที่มอบรางวัลแบบนี้ให้แต่ว่าถึงพวกผมจะไม่ใช่นักแสดงตัวเอกหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าทีมงานที่แบบเขาทำงานแบบเบื้องหน้าทำเบื้องหลังแต่ว่าพวกผมก็เป็นตัวแทนของ ทุกๆคนที่แสดงโปรเจกต์นี้ครับ ขอบคุณ มากครับ
พวกเราก็ดีใจมากครับ ไม่ว่าจะทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลัง Reset การเกิดใหม่ของดวงดาว พวกเรารู้สึกขอบคุณที่แฟนๆ ทั้งในและต่างประเทศชื่นชอบเรา แล้วก็กรรมการเห็นผลงานของเรา แล้วก็ชื่นชอบ แล้วก็ให้เกียรติให้รางวัลนี้ของพวกเรา มันจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเราในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปขอบคุณครับ
จริงๆ แล้วปีนี้นะคะเราทางสภาศิลปินสร้างสรรค์สังคมนะคะได้ร่วมกับทั้งทางภาครัฐภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงศึกษาธิการนะคะกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นต้นนะคะได้ผนึกกำลังกันเพื่อเราอยากเชิดชูคนดี จึงจัดรางวัลนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยทางสภาศิลปินเนี่ยได้จัดงานขึ้นเป็นปีที่ 12 แล้วนะคะ ส่วนรางวัล Best Artist Award เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเป็นปีที่ 2 ค่ะ ก็เรายังยืนหยัดที่จะเชิดชูคนดีต่อไปค่ะ